ผู้ฝึกโยคะหลาย ๆ ท่านนะคะ จะมีการความสับสนบ้างระหว่างท่า downward facing dog กับท่า dolphin หรือท่าปลาโลมานะคะ ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง ซึ่งความแตกต่างของท่าจะมีอยู่นะคะ แต่ประโยชน์ของท่าจะมีความคล้ายคลึงกันมากนะคะ คือจะช่วยยืดกระดูกสันหลังและขาด้านหลังนะคะ แต่ในส่วนของท่า dolphin ค่ะจะช่วยยืดบริเวณหัวไหล่ได้ด้วย รวมถึงหน้าอกด้านหน้าได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าความแตกต่างระหว่าง downward facing dog หรือสุนัขก้มกับท่า dolphin pose ปลาโลมาต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเราไปฝึกพร้อมกันค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ อยู่ในท่า on floor ค่ะ ในท่า dolphin นะคะ เราจะวางศอกทั้งสองข้างลงพื้นค่ะ นิ้วมือทั้ง 10 นิ้วจะกางออกกว้างๆ เพื่อเป็นการกระจายน้ำหนักนะคะ ฝ่ามือและปลายนิ้วมือทั้ง 10 นิ้วต้องแนบพื้นค่ะ ตั้งส้นเท้าขึ้นนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกยกสะโพกลดศีรษะสำหรับท่านี้นะคะ เราจะไม่ใช้วิธีกดศีรษะลงไปที่พื้น แต่เราจะใช้วิธียืดกระดูกสันหลังออกไปยาวๆนะคะ แล้วผ่อนคลายบริเวณคอ ศีรษะจะอยู่ระหว่างแขนทั้งสองข้างค่ะ แล้วหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆค่ะ ประโยชน์ของท่า dolphin นะคะ จะช่วยยืดบริเวณหัวไหล่และหน้าอกส่วนหน้าค่ะ และหายใจเข้านะคะ หายใจออกค่อยๆ ลดเข่าลง วางพื้น กลับมาสู่ท่า on floor เช่นเดิมค่ะ เมื่อกี้เป็น dolphin ลักษณะที่ 1 นะคะ dolphin ในแบบที่ 2 ค่ะ ก็ลดศอกทั้งสองข้างวางพื้นเช่นเดียวกันค่ะ และใช้การประสานมือ ลักษณะแบบนี้นะคะ เอามือปลายนิ้วทั้ง 10 มือประสานกัน ถ้าเราเอานิ้วก้อยประสานกันในลักษณะนี้แล้ววางที่พื้นนะคะ ขณะที่ขึ้นท่าเราอาจจะมีอาการเจ็บที่นิ้วก้อยได้ สังเกตนะคะ นิ้วก้อยเราจะประสานโดยเอานิ้วก้อยด้านหนึ่งด้านขวาไว้ข้างใน ด้านซ้ายไว้ด้านนอกนะคะ ส่วนนิ้วที่เหลือให้ประสานกันปกติค่ะ แล้วเต็มตัวขึ้นนะคะ ตั้งส้นเท้าขึ้น หายใจเข้า หายใจออก ยกสะโพก ลดศีรษะค่ะ ให้ส้นเท้าและฝ่าเท้ารวมถึงปลายนิ้วเท้าทั้ง 10 นิ้วแนบพื้นค่ะ ยืดกระดูกสันหลังออกไปไกลๆยาวๆนะคะ และให้ศีรษะอยู่ระหว่างแขนทั้งสองข้าง ผ่อนคลายบ่าไหล่ลำคอและอยู่กับลมหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆค่ะ หายใจเข้าเหยียดขาขวาขึ้นสู่เพดานค่ะ เข่าตึงปลายเท้านะคะ ชี้ขึ้นตรงสู่เพดานแล้วหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆค่ะ หายใจเข้า หายใจออกลดเท้าลงวางพื้น เปลี่ยนข้าง หายใจเข้า เหยียดเท้าซ้าย ขึ้นสู่เพดานค่ะ อยู่กับลมหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆไว้นะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่อยๆลดเท้าลงวางพื้น ลดเข่าลงค่ะ สำหรับการเล่นในท่า dolphin นะคะ ตอนนี้หลายๆท่านอาจจะรู้สึกเกร็งบริเวณหัวไหล่แล้วนะคะ เราจะแก้ท่าในท่า Child Pose เด็กหมอบในลักษณะที่เอาแขนทั้งสองข้างวางแนบลำตัวค่ะ
แล้วผ่อนคลายบ่าไหล่ สะบักหัวไหล่ทั้งสองข้าง ผ่อนคลายค่ะ อยู่กับลมหายใจเข้าออกลึกๆ ยาวๆค่ะ
หายใจเข้าขึ้น นั่งบนส้นเท้า หายใจออกแหงนหน้า ลดลงค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ทราบกันแล้วใช่ไหมคะ ระหว่างความแตกต่างระหว่าง downward facing dog กับ dolphin pose นะคะ แต่ไม่ว่าท่าจะต่างกันอย่างไรนะคะ แต่ประโยชน์ของท่าไม่ต่างกันค่ะ